ธรรมเหล่าใด เกิดแต่เหตุ พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น ในวันหนึ่งที่เราได้กำหนดสภาวธรรมนี้ ด้วยการระลึกถึงท่านพระอัครสาวกพระสารีบุตร ธรรมนี้ก็สว่าง กระจ่างขึ้นมาในสภาวะจิตของเรา ก็วันนี้เป็นโอกาสวาสนาอันดีเนาะที่พวกเราได้มาพบกันในสื่อออนไลน์ในโลกโซเชียล ก็วันนี้เราจะแสดงสภาวะธรรมที่เราได้กำหนด เป็นธรรมทานแก่หมู่เพื่อนให้ได้ฟังเนาะ สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะนั้นชนะการให้ทั้งปวง ดังนั้น ธรรมทานเป็นเลิศที่สุด เพราะว่าผู้ที่เกิดมา ในโลกนี้เนาะพวกเราทุกคนเนี่ยคนที่พอจะมีปัญญา ถ้าหากว่าไม่ได้ฟังธรรมที่ประเสริฐเลิศเลอนี้ เขาก็จะเสียโอกาสนะเสียโอกาสที่จะได้บรรลุธรรมได้ดวงตาเห็นธรรมตาม เราอริยวงศ์ทั้งหลายไปก็จะเสียดายที่ไม่มีโอกาสได้ฟังดังนั้นใครที่ เลื่อนผ่านมาเจอเนาะก็ขอให้ยินดีปรีดาล่าเริงที่จะฟังพระธรรม ที่เราจะแสดงต่อไปนี้ ตั้งใจฟังให้ดีนะตั้งอัตตะสัมมาปณิธิไว้ในตนให้ดีเราจะกล่าวธรรมที่เราได้ พบเห็นมาในการเข้าไปกำหนดสภาวธรรมนั้น ธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น ก็สภาวะธรรมนี้เนาะเราจะกำหนดไปที่ ปฏิจจสมุปบาทในยะที่เราได้กำหนดเห็น ยกปฏิจจสมุปบาทขึ้นเป็นหัวข้อธรรมก่อน เราจะได้พิจารณารู้แจ้งแทงตลอดไปพร้อมกัน อวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป นามรูปปัจจยาสรายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสรายตนะ สรายตนะปัจจยาผัสโสเพราะมีสรายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหาเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานปัจจยาภโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวปัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสาสัมภวันติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน เอวเมตัสสะเกวลสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติติ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ดังนั้นหัวข้อธรรมในปฏิจจสมุปบาทที่กล่าวมาเนี่ย จะ กำหนดรู้แจ้งแทงตลอดลงไปในสภาวะแห่งทุกขอริยสัจเป็นส่วนแรกก่อน นับตั้งแต่ชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วนเนี่ยเป็นส่วนของทุกขอริยสัจ ดังนั้นไม่ว่าผู้ใดก็แล้วแต่ที่จะกำหนดปฏิจจสมุปบาท ถ้าหากไม่รู้แจ้งแทงตลอดลงไปในสภาวะ ทุกขอริยสัจ ไม่อาจสามารถที่จะกำหนดสภาวะแห่งสมุทัยอริยสัจในส่วนเบื้องบนนั้นได้ ดังนั้นจึงมีคำกล่าวว่า เอวเมตัสสะ เกวลสะทุกขขันธสะสมุทโยโหติติ ความเกิดขึ้นแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ดังนั้นผู้ที่จะไม่เห็นทุกขอริยสัจไม่อาจสามารถไม่ใช่ฐานะที่จะไปกำหนดสมุทัยอริยสัจตามที่เราจะกล่าวต่อไปนี้ได้ กิจโฉมนุสสะปฏิลาโภการได้เกิดเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยากเป็นลาภอันประเสริฐ ดังนั้นพวกเราทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนับว่าโชคดีที่สุดแล้ว ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ เวลาของพวกเราทั้งหลาย ก็เฉลี่ยอยู่ไม่เกิน100ปีนะการเกิดมาเนี่ยพวกเรามีอายุไม่เกิน100ปีโดยเฉลี่ย เวลาบนโลกนั้นก็จะแบ่งออกเป็น2ส่วน นะสำคัญมากคือเวลาเนี่ยจะแบ่งออกเป็น2ส่วน เวลาส่วนหนึ่งเป็นไปเพื่อวัฏฏะสงสาร เวลาส่วนหนึ่งเป็นไปเพื่อออกจากวัฏฏะสงสาร ดังนั้นกำหนดไปในใจของท่านแต่ละท่านว่าเราให้เวลากับการ เป็นไปเพื่อวัฏฏะสงสารด้วยการด้วยงานด้วยความคิดด้วยกิจการทั้งหลาย ถ้าเราให้เวลากับส่วนนี้มากเราก็ไม่มีโอกาสที่จะออกจากวัฏฏะสงสารได้เลย ดังนั้นนั่นคือสภาวธรรมแห่ง ทางแห่งอริยมรรคมีองค์8ไม่ใช่ฐานะที่ท่านจะ เดินได้จะเดินถูก ในสภาวธรรมที่เราจะแสดงก็จะกำหนดเข้าไปในสภาวะแห่งมัคค ญาณทัศนวิสุทธิคู่ที่หนึ่ง คือโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลคือทางและข้อปฏิบัติในทางแห่งความเป็นพระโสดาบันนั้น ด้วยสัมมาทิฏฐิมัคคสัมมาทิฏฐิผลสัมมาทิฏฐิ เป็นปัจเจเวกขณะสัมมาทิฏฐิในคู่แรกแห่งพระโสดาบันนั้น ในลำดับแรกข้อธรรมที่จะยกขึ้นแสดงก็คือปฏิจจสมุปบาท สภาวธรรมที่ท่านพระอัครสาวกสารีบุตรได้กำหนดก็คือ อวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะเป็นเหตุเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะคือธรรมที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยนำไปสู่เวทนา เวทนาคือธรรมที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยนำไปสู่ตัณหา ตัณหาคือธรรมที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยนำไปสู่อุปาทาน ก็อุปาทานนั้นคือธรรมที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยที่นำไปสู่ภพนั้น ก็ภพนั้นคือธรรมอันเป็นเหตุอันเป็นปัจจัยนำไปสู่ ชาติคือความเกิดนั้น ก็ชาตินั้นคือธรรมที่เป็นเหตุเป็นปัจจัยนำไปสู่ ชรามรณะโสกะปริเทวทุกขะโทมนัสอุปายาสทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขาชระ มรณัมปิทุกขังโสกะปริเทวทุกขะโทมนัสอุปายาสาปิทุกขา ปิเยหิสัมปโยโคทุโขอปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิฉังนะลภติตัมปิทุกขังสังขิตเตนะมัจจุปาทานักขันธาทุกขา นี่เป็นทุกขะอริยสัจที่ ทุกคนต้องกำหนดรู้ให้กระจ่างแจ้งแทงตลอดไปในใจก่อน ดังนั้นผู้ที่ไม่กำหนดรู้ในทุกขะอริยสัจ ไม่อาจสามารถที่จะแทงตลอดเข้าไปสู่สมุทัยอริยสัจที่เราจะกล่าวต่อไปนี้ได้ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขะสมุทโยอริยสัจจังยายังตัณหาโอโนภวิกา นันทิราคสหคตาตัตระตัตราภินันทินีเสยถีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา คราวนี้เมื่อรู้แจ้งแทงตลอดในทุกขอริยสัจ ก็จะแทงตลอดไปในส่วนของสมุทัยอริยสัจ คือเหตุให้เกิดทุกข์นั้น ดังนั้นเมื่อวาระจิตของพระอัครสาวกเมื่อกำหนดฟังธรรมจากท่านพระอัสสชิด้วย ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้นท่านจึงได้กำหนดแทงลงไปในปฏิจจสมุปบาทจาก เบื้องบนลงสู่เบื้องล่างคืออวิชชาสังขารวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนาตัณหาอุปทานภพชาติ แทงไปลงไปถึงชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสจึงเกิดขึ้นครบถ้วน หลังจากนั้นท่านก็แทงตลอดจาก ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสทั้งหลายเป็นสภาวะ แห่งธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้นคือชาติคือเหตุแห่งความเกิดนั้น ท่านจึงแทงตลอดต่อไปอย่างนี้ว่าก็ชาตินั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ ชาตินั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ ชาตินั้นเกิดมีได้เพราะมีภพเป็นปัจจัย ภวปัจจยาชาติเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น ธรรมใดคือสภาวะแห่งชาติคือความเกิดนั้นเป็นธรรมอันเป็นผล เหตุแห่งความเกิดนั้นจึงกำหนดไปที่ภพนั้นเป็นเหตุพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุ คือภพนั้น ก็ภพนั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ ภพนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ ก็ภพนั้นเกิดมีได้เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย อุปาทานะปัจจยาภโวเพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น ธรรมใด คือสภาวะแห่งภพนั้น ภพนั้นเกิดมีได้เพราะมีเหตุคืออุปาทานเป็นเหตุเป็นปัจจัย พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุคืออุปาทานนั้น ท่านก็แทงตลอดต่อไปอย่างนี้ว่าก็ อุปาทานนั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ ก็อุปาทานนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ อุปาทานนั้นเกิดมีได้เพราะมี ตัณหาเป็นปัจจัยตัณหาปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน ก็อุปาทานนั้น ยกเข้าไปธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น แทงตลอดลงไปในอุปาทานนั้นคือธรรมใด เกิดแต่เหตุเหตุเกิดแห่งอุปาทานนั้นคือตัณหานั้นเป็นเหตุแห่งอุปาทาน พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุคือตัณหานั้น ท่านก็แทงตลอดลงไปอย่างนี้ว่าก็ตัณหานั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ ตัณหานั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ ก็ตัณหานั้นเกิดมีได้เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมี เวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้นแทงตลอดลงไปอย่างนี้ว่า ก็ธรรมใดนั้นคือตัณหานั้น ตัณหานั้นเกิดมีได้เพราะมีเหตุคือ เวทนาเป็นปัจจัย พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุคือเวทนานั้น ก็เวทนานั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ เวทนานั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ เวทนานั้นเกิดมีได้เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย ผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา ดังนั้นก็แทงตลอดลงไปในส่วนของเวทนานั้นว่า เวทนานั้นคือสภาวะแห่งธรรมใด อาศัยเหตุเกิดแห่งเวทนานั้นคือผัสสะเป็นเหตุเกิดพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุคือผัสสะนั้น ก็ผัสสะนั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ ผัสสะนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ ผัสสะนั้นเกิดมีได้เพราะมีสฬายตนะเป็นปัจจัย ก็แทงตลอดเข้าไปในปฏิจจสมุปบาทว่าสลายตนะปัจจยาผัสโส เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น ธรรมใดคือสภาวะแห่ง ผัสสะนั้นอาศัยเหตุเกิดคือสลายตนะเป็นเหตุเกิดแห่งผัสสะพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุคือสลายตนะนั้น ท่านก็แทงตลอดลงไปอย่างนี้ว่าก็สลายตนะนั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ ก็สลายตนะนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ สลายตนะนั้นเกิดมีได้เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย นามรูปปัจจยาสลายตนัง เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ ท่านก็แทงตลอดเข้าไปถึงสภาวะธรรมแห่งนามรูปนั้นว่า ก็ นามรูปนั้น เราทำเองหรือมีใครทำให้นามรูปนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ นามรูปนั้นเกิดมีได้เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย วิญญาณปัจจยานามรูปังเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป ท่านก็ยกเอาธรรมที่ฟังจากท่านพระอัสสชิอย่างนี้ว่าธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น ท่านก็แทงไปตลอดอย่างนี้ว่าธรรมใด คือสภาวะธรรมแห่ง นามรูปนั้นเป็นธรรมใดเกิดแต่เหตุนามรูปนั้นอาศัยเหตุคือวิญญาณเป็นเหตุเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ วิญญาณเป็นเหตุเป็นปัจจัยจึงมีสละจึงมีนามรูปนั้นขออภัยดังนั้น วิญญาณนั้น คือเป็นเหตุพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุคือวิญญาณนั้น ท่านก็แทงตลอดไปอย่างนี้ว่าก็วิญญาณนั้น เราทำเองหรือมีใครทำให้ วิญญาณนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ ก็วิญญาณนั้นเกิดมีได้เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย สังขารปัจจยาวิญญาณังเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณ ท่านก็แทงตลอด ด้วยสภาวะธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้นแทงตลอดลงไปในปฏิจจสมุปบาท ด้วยสังขารปัจจยาวิญญาณังนั้นท่านก็กำหนดอย่างนี้ว่าอ๋อ ธรรมใดคือสภาวะแห่งวิญญาณนั้น เกิดได้เพราะมีเหตุ เหตุเกิดแห่งวิญญาณนั้นอาศัยสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ แล้วก็แทงตลอดต่อไปอย่างนี้ว่าอ๋อ ก็สังขารนั้นเราทำเองหรือมีใครทำให้ สังขารนั้นทั้งเราไม่ได้ทำเองทั้งไม่มีใครทำให้ ก็สังขารนั้น เกิดมีได้เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย อวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย ท่านก็แทงตลอดด้วยสภาวะ ธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น แทงตลอดเข้าไปถึงสังขารนั้นเกิดมีได้เพราะมีอวิชชาเป็นเหตุเป็นปัจจัยพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุ คืออวิชชานั้นท่านก็อ๋อ ธรรมใดเกิดแต่เหตุพระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น แทงตลอดลงไปด้วยปฏิจจสมุปบาทด้วยทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องนี้ท่านก็จึงได้บรรลุเป็นพระโสดาบัน นะธรรมนี้เรากล่าวนี้ เรากำหนดแล้วก็แทงตลอดตาม ทิฏฐิที่ท่านพระอัครสาวกได้เห็นนั้นแล้วก็มา บอกกล่าวแสดงต่อหมู่เพื่อน ไม่มีใครเลยที่จะแสดงสภาวะธรรมนี้ลงในสื่อออนไลน์โซเชียลในเพจต่างๆไม่มีเลย ดังนั้นธรรมที่เรากล่าวนี้ประเสริฐเลิศเลอแล้ว ผู้ที่มีปัญญา พอที่จะ พิจารณาก็จะเห็น สภาวธรรมตามท่านพระอัครสาวกว่าอ๋อ ธรรมใดเกิดแต่เหตุ พระศาสดาตรัสให้ดับที่เหตุแห่งธรรมนั้น เป็นอย่างนี้นี่เองนะนี่เป็นนัยยะหนึ่ง ในพันนัยยะที่องค์ท่านพระ อัครสาวกได้รู้แจ้งแทงตลอด ท่านฟังแค่ประโยคเดียวท่านแทงตลอดได้นับพันนัยยะ เรายกมากล่าวแค่นัยยะเดียวคือสงเคราะห์ลงในปฏิจจสมุปบาท เมื่อเพื่อนได้ฟังเนาะหมู่ญาติสมิตรสหายได้ฟังแล้วก็แทงตลอดลงไปอย่างที่เรากล่าวมานี้ และสุดท้ายเราจะมากำหนดในอาการ20ให้พวกเราได้ฟังนะเป็นการสรุป ปฏิจจสมุปบาทด้วยอาการ20ก็คือ สิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี ยกลงไปในสภาวะธรรมคือธรรมใดอันเป็นเหตุ5อย่างนะ ธรรมใดอันเป็นเหตุคือสภาวะธรรม5อย่างอันเป็นเหตุ ยกไปใน อวิชชาสังขารตัณหาอุปาทานภพนี้คือสภาวะธรรมใดอันเป็นเหตุ ธรรมใดอันเป็นผลเหตุมีผลย่อมมีธรรมใดอันเป็นผลก็คือสภาวะธรรมห้าที่เรียกว่าวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนา นี้เป็นสภาวะธรรมใดอันเป็นผล ดังนั้นเมื่อเรากำหนดธรรมใดอันเป็นเหตุธรรมใดอันเป็นผลคือสภาวะธรรมห้าได้ถูกต้องแล้วก็กำหนดต่อไปอีกอย่างนี้ว่าอ๋อ ธรรมใดอันเป็นเหตุคือธรรมห้านั้นกำหนดแทงตลอดลงไปในสภาวะธรรมห้านั้นคือธรรม อันเป็นเหตุเรียกว่าธรรมใดอันเป็นเหตุคืออดีตเหตุห้าอย่าง คือ1อวิชชา2สังขาร3ตัณหา4อุปาทาน5ภพ นี้เป็นสภาวะธรรมใดอันเป็นเหตุคืออดีตเหตุ ธรรมใดอันเป็นผลคือปัจจุบันผล5อย่าง คือธรรม5นะ ก็คือกำหนดลงไป1วิญญาณ2นามรูป3สลายตนะ4ผัสสะ5เวทนา นี้เป็นสภาวะธรรม5ที่กำหนดลงเป็น ปัจจุบันผล แล้วก็กำหนดต่อไปว่าธรรมใด คือธรรมอันเป็นเหตุ เป็นปัจจุบันเหตุ5อย่าง ได้แก่1ตัณหา2อุปาทาน3ภพ4อวิชชา5สังขาร นี้เป็นธรรม5ที่เรียกว่าธรรมใดอันเป็นเหตุในปัจจุบันเหตุ ข้อต่อไปธรรมใดอันเป็นผลที่จะเกิดมีขึ้นในอนาคตผลเรียกว่าธรรมห้าอันเป็นอนาคตผลที่จะเกิดมีขึ้น ก็คือวิญญาณนามรูปสลายตนะผัสสะเวทนา นี้ธรรมใดอันเป็นผลห้าอย่างที่จะเกิดมีขึ้นในวัฏสงสาร นี้เป็นการกำหนดสภาวธรรมด้วยอาการ20ในปฏิจจสมุปบาทที่เราจะต้องกำหนดรู้แจ้งแทงตลอด ทั้งในอดีตทั้งอนาคตทั้งปัจจุบันเรียกว่ากำหนดรู้ ในอวิชชาคือความไม่รู้นั้นเรียกว่าวิชชาแปด อวิชชาคือความไม่รู้แปด ก็นับได้อย่างนี้นะเราจะแสดงให้ฟังเรื่องอวิชชาคือความไม่รู้แปด 1คือไม่รู้ทุกข์2ไม่รู้สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์3ไม่รู้นิโรธคือทางดับทุกข์4ไม่รู้มรรคคือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั้น5ไม่รู้อดีตในขันธ์ในธาตุในอายตนะในอดีตในชาติก่อนชาติก่อนๆไม่รู้เลย6ไม่รู้ในอนาคตในขันธ์ในธาตุในอายตนะที่จะเกิดมีขึ้นในวัฏสงสารนั้นไม่รู้เลย7ไม่รู้ในปัจจุบันในขันธ์ในธาตุในอายตนะในชาติปัจจุบันไม่เคยกำหนดไม่รู้เลย8ไม่รู้ในปฏิจจสมุปบาทที่เราได้สาธยายมาไม่รู้เลย นี้เรียกว่าอวิชชา8ความไม่รู้นั้น ก็ขอให้หมู่เพื่อนผู้ที่พอจะมีปัญญานำสภาวะธรรมนี้ไปกำหนดเพื่อออกจากวัฏสงสารนะกำหนดในวัฏฏะในวิวัฏฏะท่านจะได้เห็นแจ้งแทงตลอดทั้งวัฏฏะทั้งวิวัฏฏะ ทั้งภพ ในกามภพรูปภพอรูปภพ ท่านจะเห็นแจ้งแทงตลอดในสุคติภพทุคติภพที่เป็นที่ไปนั้น ก็เดี๋ยวจะมากำหนดรู้แจ้งแทงตลอดในโอกาสต่อไปนะเราจะแสดงธรรมในสมุทัยสัจให้พวกเราได้ฟังเนาะประเสริฐเลิศเลอมาก อิทังโขปนะภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโอโนภวิกานันทิราคะสหคตาตัตระตัตราภินันทินี เสยถีทางกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ก็สำหรับตัณหาสามเนี่ยเราได้กำหนดรู้แจ้งแทงตลอดแล้วว่ากามตัณหาคือตัณหาที่ปรุงแต่งอยู่ด้วยกามภพ อันเป็นไปใน ทุกขติภพและก็สุคติภพ ภวตัณหาคือตัณหาที่ เกิดจากความ อยากเกิดอีกไม่อยากเกิดอีกเรียกว่าภวตัณหาความยินดี ที่เป็นไปในภพนั้นก็จะนำไปสู่ ความเกิดในกามภพบ้างรูปภพบ้างด้วยปุญญาภิสังขารด้วยอปุญญาภิสังขารบ้างด้วย ความเป็นไปในกามภพรูปภพนั้น นะทั้งกายสังขารวจีสังขารเนี่ยปรุงแต่งอยู่ด้วยปุญญาอปุญญาทั้งนั้น เกิดชาติใดฉันใดเวียนว่ายในวัฏฏะสงสารก็ไม่พ้นไปจากกามภพรูปภพนั้น ส่วนตัณหาที่สามเรียกว่าวิภวตัณหาคือตัณหาที่ปราศจากภพ ก็กำหนดแทงตลอดลงไปในส่วนของปุญญาภิสังขารอปุญญาภิสังขารอาเนญชาภิสังขารก็กำหนดแทงตลอดไปว่าอ๋ออาเนญชาภิสังขาร นำไปเกิดสู่วิภวตัณหาคือสภาวะของจิตตสังขารนำไปสู่อรูปภพคือเทวดาในชั้นพรหมในชั้น อรูปาวจรภูมิก็ได้แก่พรหมในชั้นอากาสานัญจายตนะอากินจัญญาสัญญาเนวสัญญายตนะ อ๋อเข้าใจแล้ว โอกาสหน้าเราจะมาแสดงรายละเอียดให้พวกเราได้ฟังกันเนาะใครที่มีความปลื้มปิติอิ่มเอิบในการฟังพระธรรมคำสอนที่ เราได้แสดงก็ขออนุโมทนาสาธุในปัญญาของท่านที่ได้รู้ตามเห็นตาม พระธรรมคำสอนอันพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงไว้ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั้น เลิศเลอที่สุดนะเลิศเลอที่สุดหาธรรมอันใดเปรียบไม่ได้เลยในโลกนี้นะ แม้จะมีทรัพย์สินเงินทองหมื่นล้านแสนล้านมียศมีอำนาจมีวาสนาด้วยคุณด้วยสมบัติต่างๆของโลก เป็น เศรษฐีมหาเศรษฐีเป็นยาจกเป็น ราชามหากษัตริย์เทียบไม่ได้เลยกับอริยสัจสี่ที่ จะได้แสดงแก่หมู่เพื่อนดังต่อไปนี้ โอกาสหน้าผู้ที่มีปัญญามีบุญพอคงจะได้ติดตามแล้วก็รอที่จะฟังพระธรรมอันประเสริฐที่เราจะแสดงต่อไปนี้ สาธุสาธุสาธุ